สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด่นนักคำนวณ บาย แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มีสมาชิกนะครับขอสูตรนี้เข้ามานะแล้วก็จริงๆแล้วสูตรนี้มันเป็นสูตรของสามตัวบนนะครับสามตัวบนแล้วก็ในงวดที่ผ่านมานะครับก็เราปรับสูตรกันไปถ้าท่านสมาชิกจำได้นะ ออกที่หกหนึ่งแปดนะก็ อันนี้ถือว่าเป็นการปรับสูตรนะครับแล้วก็งวดที่เราคำนวณต่อนะ ติดตามสูตรนี้มานะครับแล้วก็ในส่วนต่างๆนั้นก็เป็นรูปร่างตามนี้นะแล้วก็จับชุดได้เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก และก็แปดห้านะครับแอดมินให้เพียงแค่สี่ตัวเลขเท่านั้นซึ่งกองสลากก็ประกาศเลขก็คือแอดมินใส่ตรงนี้นะครับ สามตัวบน มันออกเลข เก้า หนึ่ง เก้า นะของเราในนี้ไม่มีเลยนะ แต่นะครับแต่สองตัวล่างออกที่ห้าแปด ตัวนี้นะครับ ของเรา ก็มีสี่ชุดและมันมีตัวเลข ที่ใส่ไว้ให้นะ คือแปดห้าห้าแปดนั่นเอง ก็ท่านสมาชิกนะครับ ถูกในสูตรนี้นะครับถูกในสูตรนี้เพราะว่า เวลาเราไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะก็มีเทคนิคง่ายๆนะครับก็ ท่านสมาชิกชอบแปดห้านะก็ไปซื้อห้าแปดกลับไปด้วยก็กลายเป็นว่าถูกสองตัวล่างไปนะครับยินดีด้วยนะครับ ถือว่าถูกนะ ก็ผ่าน ผ่านไปแล้วนะครับในสูตรนี้ ทีนี้นะครับ เลขกลุ่มของตัวเลขจะมา สองตัวบนหรือสองตัวล่างอีกเดี๋ยวเราก็จะมาตามกันต่อในสูตรนี้นะครับและแอดมินขออนุญาตเลื่อนนะเพื่อให้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับเดี๋ยวเราก็มาคำนวณกันแล้วก็มาดูกันนะครับว่า สูตรของตัวเลขนี้จะได้เลขอะไรและนะครับแอดมินก็มีสูตรสองตัวบนนะอีกสูตรหนึ่งเป็นแบบระยะสั้นมาฝากด้วยเดี๋ยวเราคำนวณสูตรนี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปคำนวณอีกสูตรหนึ่งนะแล้วก็จะมาเปรียบเทียบกันก็จะเป็นคู่ชุดของสิบหน่วยบนหรือสิบหน่วยล่าง งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยสิบห้าที่จะถึงนะครับว่ามีคู่ชุดเลขเด่นสองตัวบนหรือสองตัวล่างคือเลขอะไรนะครับทีนี้แอดมินก็ยังไม่ได้เขียนนะเดี๋ยวแอดมินเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้หลักร้อยนะหลักร้อยเราใช้หลักหมื่นนะหลักหลักหมื่นก็คือเลขเก้าก็ตัวนี้นะนำเลขเก้ามาวางนะครับ บวกด้วยหลักพัน หลักพันก็คือเลขห้า บวกด้วยสิบ ที่หนึ่งนะครับสิบรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่ง นะ บวกด้วยหน่วยที่หนึ่งก็คือเลขเก้านะครับตามนี้นะ และบวกด้วยหน่วยล่างหน่วยล่างก็คือเลขแปดนะครับ แล้วก็บวกด้วย นะ แปดคงที่นะครับตามนี้นะ เราก็จะได้เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่เอาตัวหน่วยคือเลขสี่และนำเลขสี่ไปบวกหนึ่งก็เป็นเลขห้าและนำเลขห้าไปบวกเก้าก็เป็นสิบสี่เอาตัวคือเลขสี่และนำเลขสี่ไปบวกแปดก็เท่ากับสิบสองเอาตัวหน่วยคือเลขสองและนำเลขสองไปบวกแปดก็เท่ากับเลขสิบเอาตัวหน่วยก็คือเลขศูนย์ตัวนี้นะตัวแรกนะครับหลักร้อยเดินหน้าไปเป็นหนึ่งเดินหน้าไปก็เป็นเลขสองนะครับเราจะได้หลักร้อยในสูตรนี้จะมาหรือเปล่านะศูนย์ หนึ่ง สองนะครับทีนี้ยังไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะเดี๋ยวเราก็ไปดูหลักสิบและหลักหน่วยกันนะหลักสิบนะครับก็คือเราจะใช้สิบที่หนึ่งนะสิบรางวัลที่หนึ่ง ก็คือ เลขหนึ่งนะครับนำเลขหนึ่งมาวางบวกด้วยนะสิบล่าง สิบล่างก็คือเลขห้านะครับก็นำเลขห้ามาวางแล้วก็บวกด้วยนะห้าคงที่นะครับ เราก็จะได้หนึ่งบวกห้าก็เป็นเลขหกและนำเลขหกไปบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดเอาตัวหน่วยคือเลขหนึ่งนะครับเดินหน้าไปเป็นสอง เดินหน้าไปก็เป็นเลขสามแบบนี้นะเราจะได้หลักสิบก็คือหนึ่ง สอง สามนั่นเองนะต่อไปเราไปดูในส่วนของ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนั้นเราใช้ร้อยครั้งที่สามนะหนึ่ง สอง สาม ร้อยครั้งที่สามก็คือเลขสี่นะก็นำเลขสี่มาวางนะครับบวกด้วย หน่วยครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สามหน่วยครั้งที่สามก็คือเลขสามนะครับ บวกด้วยนะ ร้อยครั้งที่สี่นะร้อยครั้งที่สี่ก็คือเลขห้าตัวนี้นะครับ บวกด้วยนะ หน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขแปดนะครับนำเลขแปดมาวางนะแล้วก็บวกด้วย สามคงที่แบบนี้นะครับเราก็จะได้สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองเอาตัวหน่วยคือเลขสองและนำเลขสองไปบวกแปดก็เป็นเลขสิบเอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่ก็เป็นเลขสามตัวนี้นะครับเดินหน้าไปเป็นสี่ แล้วก็เป็นเลขห้าแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะก็จะได้หลักหน่วยก็คือสาม สี่ ห้านั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็ต้องจับคู่ดูนะ แอดมินขออนุญาตใส่ปีกกานะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นหนึ่ง สาม นะ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้านะครับ สอง สาม สอง สี่ นะแล้วก็สอง ห้านะ ต่อไปก็เป็นสาม สาม สามสี่ แล้วก็สามห้านะก็จะเป็นทั้งหมดเก้าชุดนะเก้าชุดนี้จะมาหรือเปล่านะครับสำหรับสองตัวบน หรือสองตัวล่างนะทีนี้แอดมินก็จะเขียน นะครับกำกับวันที่ไว้ก็คืองวดประจำวันที่สอง พฤษภาคมนะครับหกห้าตามนี้นะ ละไว้ก่อนนะละไว้ก่อนหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สาม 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 สี่ สาม ห้าเลขสวยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของนะครับสิบหน่วยนะสิบหน่วยระยะสั้นนะก็จะได้สี่คู่ชุด อีกสูตรหนึ่งนะครับไปรับชมครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของนะ สองตัวบนหรือสองตัวล่างนะระยะสั้นนะครับแอดมินตัดมาที่ เก้าศูนย์ห้า และศูนย์เจ็ด นะครับแต่จริงๆแล้วสูตรนี้เป็นสูตรสองตัวบนตรงนะเดี๋ยวเราก็มาดูแล้วก็วิเคราะห์กันนะก็เริ่มตั้งแต่ เก้าศูนย์ห้า เลยนะครับทีนี้วิธีการคำนวณของหลักสิบก็คือเราจะใช้หลักร้อยสามครั้ง นะครับ หลักสิบที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วย รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะแล้วก็หลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะแล้วก็ บวกสามคงที่แบบนี้นะครับ แอดมินใส่แบบนี้นะเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเก้า บวกกันสามครั้ง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดเอาตัวหน่วยคือเลขเจ็ดตัวนี้คือเลขเจ็ดนะครับ อันนี้ได้ศูนย์อันนี้ได้ห้านะเจ็ดบวกห้าก็เป็นสิบสองเอาตัวหน่วยก็คือเลขสองนะครับสองบวกศูนย์ก็ได้เลขสองและบวกสามคงที่นะก็จะเป็นเท่ากับเลขห้านะ ตำแหน่งนี้บวกหนึ่งคงที่ไปก็เป็นเลขหกนะครับเราจะได้หลักสิบในงวดนั้นก็คือห้าและหกนั่นเองนะทีนี้เรามาดูของหลักหน่วยนะหลักหน่วยเราใช้หลักแสนสองครั้งนะครับ หลัก หมื่นหนึ่งครั้งและก็สิบล่างหนึ่งครั้งนะแอดมินขออนุญาตนะครับขีดด้วยมือเลยละกันนะ ก็อาจจะไม่ตรงนะต้องขออภัยนะครับแล้วก็บวกหนึ่งคงที่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับหลักแสนสองครั้งก็คือศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหกเป็นหก นะและหกบวกศูนย์ก็เป็นหกบวกหนึ่งเท่ากับเลขเจ็ดนะครับ ตำแหน่งนี้ให้บวกสองคงที่นะครับก็จะได้เท่ากับเลขเก้านะเราก็จะได้คู่ชุดนะครับทีนี้แอดมินก็จะนำมาใส่ ตรงนี้นะคู่ชุดก็คือห้าเจ็ด แอดมินใส่ตรงนี้นะ ห้าเจ็ด ห้าเก้า แบบนี้นะห้าเจ็ด ห้าเก้า แล้วก็เป็น หกเจ็ด หกเก้า นะ เพราะนั้นกองสลาก นะก็ประกาศก็คือเราหาสิบหน่วยคือตัวนี้นะก็คือหกเจ็ดนั่นเองเพราะนั้นหกเจ็ดคือเลขนี้ นะ ก็เข้ามาตำแหน่งของสิบหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นแอดมินก็จะใส่ตรงนี้นะว่า หลักร้อยได้เลขแปด นะในงวดนั้นนะครับ แล้วก็สิบหน่วยนะครับก็คือหกเจ็ดนั่นเองนะนี่ก็ใส่ตรงนี้นะครับ หกเจ็ด นะก็ถือว่าผ่านนะครับต่อไปนะครับเราก็มาคำนวณกันในส่วนของแปดหกเจ็ดนะว่าจะมีคู่ชุด เหมือนกับงวดที่ผ่านมาหรือเปล่านะทีนี้เราก็ เหมือนเดิมนะหลักร้อย สามครั้งนะ หลักสิบหนึ่งครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้งและ สิบล่างหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็บวกสามคงที่อย่าลืมนะครับ แล้วก็ขีดไปนะแปด สาม ยี่สิบสี่ตัวนี้คือเลขสี่นะสี่บวกหกก็เป็นสิบเอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดก็ได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ก็เป็นเลขเจ็ด เจ็ดบวกสามนะ เจ็ดบวกสามก็เป็นสิบเอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์นะครับ บวกหนึ่งคงที่ไปก็เป็นเลขหนึ่งนะก็ตามนี้นะครับทีนี้นะครับทีนี้ ส่วนหลักหน่วยนะก็ใช้หลักแสนสองครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะแล้วก็ หลักสิบล่างหนึ่งครั้งแล้วก็อย่าลืมบวกหนึ่งคงที่นะครับเราก็ไล่ไปแบบนี้นะเจ็ดบวกกันสองครั้งเจ็ด สอง สิบสี่เพราะนั้นคือเลขสี่นะสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ก็ได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็เท่ากับเลข แปดแบบนี้นะครับตำแหน่งนี้บวกสองคงที่นะครับ ก็จะเป็นเลขสิบเอาตัวหน่วยก็คือเลขศูนย์นะเราก็จะได้คู่ชุด ตำแหน่งแรกนะครับก็จะเป็น แต่ตรงนี้นะ ศูนย์แปด นะครับ และศูนย์ศูนย์ ตำแหน่งต่อไปก็คือหนึ่งแปดและหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด และหนึ่งศูนย์ นะครับมีเพียงแค่สี่ชุดเท่านั้นนะและกองสลากก็ประกาศเลขก็คือ หนึ่งแปดนะหนึ่งแปดของเราก็มีหนึ่งแปดอยู่ตรงนี้ นะครับ เป็นสูตรระยะสั้นนะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าผ่านนะทีนี้แอดมินก็ใส่ตรงนี้เลขหกก็คือหลักร้อยเราไม่ได้หาเราหาเฉพาะสิบหน่วยนะครับ หก หนึ่ง แปด แบบนี้นะครับก็ถือว่าผ่านนะเราได้หนึ่งแปดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ทำวิธีเดียวกันนะก็จะใช้หลักร้อยสามครั้งนะหลักสิบหนึ่งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยที่หนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วก็สิบล่างหนึ่งครั้งบวกสามคงที่นะครับก็เราก็ขีดไปเลยแบบนี้นะเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับหกนะ บวก กันสามครั้งนะครับหก สาม สิบแปดเอาตัวหน่วยก็คือเลขแปดนะครับ และนำเลขแปดไปบวกกับเลขหนึ่งก็เป็นเลขเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดเอาตัวหน่วยนะก็คือเลขเจ็ดและนำเลขเจ็ดไปบวกหนึ่งก็เป็นเลขแปดนะแปดบวกสามคงที่นะแปดบวกสามคงที่เป็นสิบเอ็ดเอาตัวหน่วยคือเลขหนึ่งนะครับบวกหนึ่งคงที่ไปก็เป็นเลขสองแบบนี้นะเราก็จะได้หลักสิบก็คือเลขหนึ่งกับเลขสองนั่นเองนะครับต่อไปหลักหน่วยนะก็ หลักแสนสองครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งและก็หลักสิบล่างหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่ตรงนี้ท่านสมาชิกอย่าลืมนะครับเป็นโค้ดตายตัวนะก็ ขีดไป นะครับขีดไปปากกาเริ่มไม่ออกละ นะ ก็คือ เก้าบวกกันสองครั้งนะครับเก้า สอง สิบแปดนะก็ตรงนี้จะเป็นเลขแปดนะนำเลขแปดไปบวกเจ็ดก็เท่ากับสิบห้าเอาตัวคือเลขห้าและนำเลขห้าไปบวกหนึ่งก็เป็นเลขหก หกบวกหนึ่งก็เป็นเท่ากับเลขเจ็ดนะตัวนี้เป็นเลขเจ็ดนะครับบวกสองคงที่นะก็เป็นเลขเก้านะครับเราก็จะได้หลักหน่วยคือเจ็ดและเก้านั่นเองนะครับทีนี้เราก็จับคู่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้านะก็ให้มีใส่ตรงนี้นะ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด แล้วก็เป็นสอง เก้านะครับก็เป็นเพียงแค่สี่ชุดนะกองสลากก็ประกาศเลขก็คือ หนึ่ง เก้านะของเราก็มีหนึ่ง เก้าอยู่นะครับตรงนี้นะ แม่นจริงๆหลังหวยออกนะครับก็ตรงนี้หนึ่ง เก้า นะ เดี๋ยวเราก็มาดูนะครับว่างวดแห่งอนาคต มันจะได้ตัวเลขอะไรนะเก้า หนึ่ง เก้านะครับ ทีนี้ก็เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมก็เราก็จะใช้ หลักร้อยสามครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้งแล้วก็สิบล่างหนึ่งครั้งก็อย่าลืมบวกสามคงที่นะครับ ขีดไปนะครับขีดไป เราก็จะได้เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะเอาตัวหน่วยคือเลขเจ็ดตรงนี้นะครับแล้วก็นำเจ็ดไปบวกหนึ่งก็เป็นแปด แปดบวกเก้านะก็เท่ากับสิบเจ็ดเอาตัวหน่วยคือเลขเจ็ดและนำเลขเจ็ดไปบวกห้า นะก็เท่ากับสิบสองเอาตัวหน่วยคือเลขสองและสองไปบวกสามเท่ากับเลข ห้าตัวแรกนะครับ บวกหนึ่งคงที่ไปก็เป็นเลขหกแบบนี้สูตรเดิมนะครับ และหลักหน่วยก็คือสองครั้ง หลักแสนนะครับสองครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งแล้วก็ สิบล่างหนึ่งครั้งนะครับ ลากยาวไปแบบนี้ สามนะบวกกันสองครั้งเท่ากับเลขหกนะครับหกบวกเก้าเท่ากับสิบห้าเอาตัวหน่วยคือเลขห้าและนำเลขห้าไปบวกห้าเท่ากับเลข สิบเอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะ ก็จะได้เท่ากับเลขหนึ่งนะตำแหน่งนี้บวกสองคงที่เท่ากับเลขสามนะครับ ก็จะได้หลักหน่วยคือหนึ่งและสามนั่นเองทีนี้แอดมินขออนุญาตจับคู่นะครับก็จะเป็น ห้าหนึ่ง นะห้าหนึ่งนะครับ ห้าสาม หกหนึ่ง หกสามนะครับ ท่านสมาชิกเห็นอะไรบ้างนะ เลขห้าและเลขหก นะ เด่นทีเดียวนะครับแล้วก็ได้คู่ชุดนะครับก็คือห้าหนึ่ง ห้าสาม หกหนึ่งและหกสามนะครับงวดประจำวันที่อันนี้แอดมินเขียนนะครับ สอง พฤษภาคมหกห้า นะ แอดมินคาดหวังนะครับว่าห้าหนึ่งหกหนึ่งนะหรือห้าสามหกสามนะ ซื้อบนกันล่างนะถ้าจะดีนะครับสี่ชุดนะครับสี่ชุดนี้เพราะอย่างไรก็แล้วแต่นะ มันเป็นสองตัวท้ายในสลากนั้นๆเหมือนกันนะครับทีนี้เราก็กลับมาดูนะห้าหนึ่ง ห้าสาม หกหนึ่งและหกสามนะครับกลับไปดูอีกสูตรหนึ่งนะแล้วก็เปรียบเทียบตัวชนนะครับมาดูนี้นะครับ เลขที่ชนกันนะเลขที่ชนกันก็คือ นะตัวนี้ หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับสิบหน่วยนะสิบหน่วยก็จะเด่นอยู่ที่เลขห้าเพราะนั้นแอดมินจะขีดตรงนี้ไว้ก็คือ สองห้าแล้วก็สามห้านะกลับให้ด้วยนะครับหนึ่งห้า สองห้า สามห้านะ ก็จะเป็นคู่ชุดที่เด่นสำหรับงวดนี้นะงวดสองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็อย่างไรก็แล้วแต่นะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับใช้ดุลพินิจในการตัดสินใจนะครับ มาก็ถือว่าโชคดีเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือเข้าตัวกลับนะ เข้าตัวกลับที่แปดห้านะให้น้อยชุดนะครับสูตรนี้ สี่ชุดเองนะครับแล้วก็งวดนี้แอดมินก็ให้ หนึ่งห้า สองห้า สามห้านะเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ถ้านำข้อมูลดังกล่าวนะครับ ไปเสี่ยงโชคในลักษณะอื่นแอดมินขอเตือนนะครับ ท่าน ถ้าไม่ถูกนะก็ถือว่า เสียเงินเป็นจำนวนมากนะครับใช้ดุลพินิจนะครับชอบเราก็เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลใบสองใบนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับ ตามนี้ชีวิตพอได้ลุ้นนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มีข้อมูลสำหรับสองตัวบนกันล่างในสูตรนี้มาฝากกับท่านสมาชิกตามนี้นะครับและ พบกันใหม่ในข้อมูลใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ